เป็นสายแบบว่าบุฟเฟ่
ใช่ สายติดชาบูดีกว่าอ่าติดชาบูติดบุฟเฟ่ติดปิ้งย่าง
ติดชาบูบุฟเฟ่ปิ้งย่าง เราเลยมาพร้อมเลยวันนี้มาเลยนี่ทำได้ทั้งชาบูทั้งปิ้งย่างเลยค่ะกับเตาบาร์บีคิวรุ่น
นี่เลย ตัวนี้ค่ะ ใช่
เอ พี เอ็ม ซี หนึ่งสี่ จากแบรนด์มิตมิซูมารุ
สู่มารู้ บอกเลยนะรุ่นนี้พี่กิ๊กนะ ส่งไลน์หาใครคนนั้นต้องซื้อใช่
แนะนำเลยใช่ไหมตัวนี้แนะนำ
เพราะว่าพี่กิ๊กนี่ตัวแนะนำเลยเพราะว่าอะไรรู้ป่ะพี่กิ๊กใช้แล้วไง
เอาใช้เองจากผู้ใช้เองเลยนะคะตัวนี้
รู้สึกว่าอืม ตอบโจทย์ทำความสะอาดง่าย ร้อนเร็วตัดไฟดี แล้วก็ที่สำคัญหม้อชาบูเขาเดือดดีจริงๆ
นี่
น้องมินคะ
ตัวนี้ใช่ไหมคะ
ใช่ เพราะว่าตัวนี้นะเคลือบ coating อย่างดีทำให้เวลาที่เราปิ้งย่างอาหารนะคะ เนื้อสัตว์ไม่ติดกระทะเลย แล้วก็เขาจะมีร่องที่ตัวนี้
อ๋อระบายน้ำมันใช่ไหม
ไว้สำหรับทิ้งน้ำมันลงไปด้านล่างนะคะ แล้วเขาก็จะมีตัวเก็บกักน้ำมันนะคะ นี่จะเป็นตัวนี้ที่ใช้สำหรับดักน้ำมันที่แบบใช
มาพร้อมเลยดักน้ำมันเนาะ
่
ที่ตกลงมาต่างๆค่ะด้วยดีไซน์เนี่ยบอกเลยว่าสวยมากจริงๆคือชอบมากเพราะว่า
อือหือ น้องมินเห็นไหมลองสัมผัสดู
ด้วยผิวต่างๆเป็นผิวสัมผัสแบบเป็นเคลือบรู้เลยว่าเคลือบมาให้อย่างดีทั้งภายในและภายนอกที่เป็นหม้อและตรงนี้เลย
ใช่ ใช่ค่ะ ถูกต้อง แล้วหม้อตัวนี้ถือว่าจุลึกมากนะคะ ถ้าดูในกล้องอาจจะเห็นไม่ชัด แต่จะบอกว่าของจริงนี่คือลึกมาก สามารถทำน้ำต้มชาบูหรือว่าทำซุกี้เนี่ยข้างในเนี่ยจุมากน้องมีนทานได้สี่คนเลยนะ
ได้เลยเนาะได้พร้อม
แล้วก็มีฝาแก้วมาทำให้เดือดได้เร็วขึ้นด้วย
นี่ เดือดได้เร็วมาพร้อมแข็งแรงทนทานแน่นอน
อ่ะ ใช่
ดูขนาดก็ใหญ่มากเลยทีเดียวตัวนี้
ใช่ตัวขนาดเตานะเส้นผ่านศูนย์กลาง สามสิบแปดเซนติเมตรน้องมินขาตัวนี้
ค่ะ
ตัวนี้เลย ยี่สิบเซนติเมตรตัวหม้อชาบู ถือว่าใหญ่นะ
พร้อม ใหญ่ใหญ่ถือว่าใหญ่หนูว่าถือว่าใหญ่มากตัวนี้
ใหญ่นะ เนี่ยจริงๆแล้วถ้าเราแบบถ่ายเสร็จแล้วนะ
บอกเลยว่าพร้อมมาก
แล้วเรานั่งเลย เปิดทีมงานตะกงตะกล้องพร้อม
พร้อมพร้อมรับประทานเลย
หม้อตัวนี้ใช่ สามารถใช้งานได้เลย
ตัวปุ่มควบคุมก็ง่ายมากตัวนี้อยู่ด้านล่างนี้เลยเนาะในการปรับอุณหภูมิต่างๆตัวนี้
ใช่ค่ะ อ่า
ได้ตามต้องการกันเลยทีเดียวและได้ข่าวว่ามีระบบตัดไฟด้วยใช่ไหมความปลอดภัย
ถูกต้องและที่สำคัญน้องมินคะตัวของเขามันจะเป็นระบบ อ่าเขาเรียกอะไรนะ สองระบบให้เราปรับไฟได้ใช่แยก
สองระบบ อ๋อแยกแยกกันระหว่างตัวหม้อกับตัวนี้เลยใช่ไหมตัวปิ้งย่างใช่ไหม
ใช่ค่ะ ถูกต้อง หม้อปิ้งย่างอ่ะตัวปิ้งย่างเป็นหัวหนึ่งตัวชาบูเป็นอีกหัวหนึ่งทำให้การ
ค่ะ ค่ะ
control ไฟได้ดีขึ้นควบคุมได้ง่ายขึ้น
ควบคุมได้ง่ายขึ้นเนาะ
แล้วเวลาที่เราสมมติว่าเราย่างย่างหมูอยู่เงี้ยย่างเบคอนอยู่ น้ำยังไม่เดือดเลยน้องมิน
ใช่
เราก็ต้องไปเบาไฟ เพื่อที่จะไม่ให้หมูไหม้แต่น้ำซุปยังไม่ยังไม่เดือดอ่ะแต่อันนี้ไม่ต้องห่วงเลย
อยากกินพร้อมกันน้ำซุปยังไม่ได้เลย พร้อมกันได้เลยตามต้องการได้เลยเนาะ
พร้อมกันได้เลยแล้วก็สามารถปรับไฟให้แรงตามที่คุณต้องการได้เลยทีเดียวและที่สำคัญนะ พอเราได้อุณหภูมิที่สำคัญและที่ที่ที่เราชอบแล้วเนี่ยเราก็ปรับลดเขาอ่าปรับลดนิดนึงแต่พี่จะบอกเลยนะใส่น้ำดำบอกเลยดีมากๆรับประกันตัวนี้นะคะ
ค่ะ ปรับลดนิดนึงเนาะปรับลดนิดนึง แล้วเรื่องรับประกันมีมาพร้อมไหมคะพี่กิ๊กตัวนี้
บอกเลยคุณสบายใจได้เลยเพราะเขารับประกันให้ถึงหนึ่งปีเต็มเลยนะคะ
อ่า
ที่คุณใช้แล้วก็มีมอกรองรับด้วยคุณภาพของเขา
คุณภาพดีแน่นอนเพราะมีการรองรับอย่างดีเลยนะคะ
ใช่ ใช่ค่ะ